วันนี้ไปโยคะเหมือนเดิมนะคะ เหมือนทุกอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ กิจกรรมที่ได้ดาวเหนือรูนโยคะเนี่ยทำติดต่อกันมาครั้งนี้เป็นครั้งที่ 9 แล้วนะคะ ใช้ท่าโยคะในการเพิ่มพลังให้กับอักษรรูน
แรงบันดาลใจนะคะในการทำกิจกรรมรูนโยคะของแม่หมอก็คือ เริ่มต้นมาจากแม่หมอมีความสนใจในเรื่องของอักษรรูน
ถ้าอยากจะรู้ที่มาที่ไปว่าแม่หมอเนี่ยไปเรียนอักษรรูนนะคะ เกิดจากอะไรนะคะ ก็ไปดูที่เว็บไซต์แม่หมอแองจี้ .com นะคะ พิมพ์ Google นะคะ www แม่หมอแองจี้ .com นะคะ จะมีที่มาที่ไปนะคะว่าอยู่ๆทำไมแม่หมอมาสนใจเรื่องอักษรรูนนะคะ หลายๆคนที่รู้จักแม่หมอดีจะรู้นะคะว่าแม่หมอมีความรู้หลายศาสตร์มาก ทั้งการวางไพ่นะคะ โหราศาสตร์ไทย แล้วก็ความรู้เรื่องดวงจีนนะคะ โหงวเฮ้ง ชัยภูมิ ฮวงจุ้ยทั้งหลายแหล่นะคะ ก่อนอื่นอักษรรูนคืออะไรก่อน โอ้ ว่ากันยาวเลยนะคะ อักษรรูนเนี่ยมันจะเป็นถ้าเป็นบ้านเรานะคะ ก็คือพวกอักขระขอม อักขระโบราณนะคะ ที่เอามาผสมเป็นคาถา วันนี้ไม่อยากจะเล่ายาวมาก ค่อยวันหลังค่อยทำคลิปนะคะ ที่เล่ากันยาวๆนะคะ ใครอยากรู้ว่าอักษรรูนคืออะไรนะคะ เอาเป็นว่าอักษรรูนเป็นเรื่องของเวทมนต์ก็แล้วกันนะคะ ใครอยากรู้เรื่องอักษรรูน เอาเป็นว่า search Google ได้เลยนะคะ เพราะว่าถึงแม้บ้านเราเนี่ยยังไม่ค่อยมีคนรู้จักสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าที่เมืองนอกเนี่ยเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มาปีนี้เนี่ยแม่หมอก็มีเรื่องราวปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ
คือค่ะ
ได้ไปเจออาจารย์ที่คือนะคะแม่หมอนึกมานานแล้วนะคะ
หมอ
ว่าอยากจะเจออาจารย์แบบนี้นะคะอาจารย์ที่สามารถผสมอักษรรูนนะคะ
ค่ะ
ให้เป็นยันได้ อักษรรูนเนี่ยมี เขาเรียกว่าอะไร มีมนต์ขลังอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอักษรตัวไหนก็ตามนะคะ มันจะมีมนต์ขลังมีความหมายของมันอยู่นะคะ คราวนี้นะคะแม่หมอรู้มาว่าถ้าเอามาผสมกันมันสามารถเป็นคาถาเกิดเวทมนต์ได้นั่นเองนะคะ ก็ไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งคืออาจารย์ไปโล่งนะคะ ท่านก็ได้สอนวิชายันรูน ปีนี้หมอก็เลยไปเรียนวิชายันรูน แล้วก็วิชายันรูนในเรื่องหมอในชุดความรู้ที่หมอเคยเรียนมา ก็เลยถูกปลุกพลังขึ้นมานั่นเองนะคะ ก็เลยอยากมาเผยแพร่เป็นวิชาโยคะนะคะ โยคะเนี่ยจริงๆก็มีประโยชน์ในเรื่องของการทำสมาธิอยู่แล้ว ประโยชน์ในเรื่องของทำให้สุขภาพร่างกายดีในเรื่องของ สุขภาพจิต สุขภาพกาย เป็นการเคลื่อนไหว เป็นการออกกำลังกาย แล้วก็เป็นการทำสมาธิไปด้วยในตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พอเอามาผสมกับวิชาศาสตร์อักษรรูนไปด้วยเนี่ย มันยิ่งทำให้การโยคะเนี่ยมีพลัง มีพลังนะคะ ทำให้ชีวิตของเราเนี่ย ถูกปรับสมดุลมากขึ้นนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เมื่อ 8 คลิปที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการทำโยคะแบบใช้อักษรรูนในแต่ละตัวแต่ละตัวนะคะ บางวันก็เป็น 2 ตัว บางวันก็เป็น 3 ตัว แต่มันไม่ใช่การผสมยันนะคะ วันนี้เนี่ยจะเป็น คลาสแรกนะคะ ที่จะผสมอักษรรูนนะคะ ให้มีความหมายเป็นเหมือนยันรูนและจะ เอามาผสมเป็นท่าของโยคะนั่นเองนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าครูป๊อปเนี่ยจะออกแบบท่ายันรูนค่ะให้เป็นท่าโยคะอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าคุณไม่มีความรู้ไม่มีความศรัทธาในเรื่องของรูนนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือซะว่าเป็นการออกกำลังกายเป็นการทำให้ร่างกายแข็งแรงตามแบบโยคะ ก็คือท่าโยคะนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าใครมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอักษรรูนอยู่แล้วนะคะ มีความรู้สึกศรัทธาในเทพเจ้านอสนะคะเทพเจ้าอักษรรูนอยู่แล้วนะคะ ก็จะยิ่งทำให้เกิดมนต์ขลังมากขึ้นนั่นเองนะคะ คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็อยากจะให้ติดตามนะคะ อย่างน้อยเนี่ยก็ทำให้เรา ช่วงเวลาหนึ่งนะคะ มี กำลังใจที่แบบปลอดโปร่งนะคะ ไม่เครียดนะคะ ปล่อยวางจากความทุกข์ความเครียดในชีวิตประจำวันทั้งหลายทั้งปวงอะไรที่แน่ๆวันนี้นะคะ ยันที่เอามาผสมเป็นอักษรรูนวันนี้นะคะ เป็นอักษรที่เกี่ยวกับการ ขอพร เฉลิมฉลองสิ่งใหม่ รางวัลและของขวัญที่จะได้รับและการ เรียกว่าอะไร การเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่แบบ น่ายินดีปรีดานั่นวันนี้เป็นคลาสแรกนะคะ ที่จะเป็นคลาสที่เป็นการผสมยันรูนนั่นเองนะคะ คลาสโยคะยันรูนเป็นคลาสแรก โอเค ใกล้จะถึงที่หมายแล้วค่ะ
วันนี้แม่จันได้เตรียมอาหารอันโอชะ เขาเรียกว่าอาหารฮ่องเต้เลยนะคะ อาหารฮ่องเต้
ไอ้ตำน้ำพริกแมงมัน โอ้
เนี่ยปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ1,000%
อาหารบ้านๆของเราเลยนะคะ
อย่างค่ะ แม้แต่
อาหารบ้านๆแต่ปลอดภัย
น้ำพริกแมง
ปลอดสารพิษไม่มีไซยาไนด์ด้วยค่ะไม่มีไซยาไนด์
ดำนี่
ข้าวก่อนนะคะ